ท่านผู้ชมครับบางครั้งสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งก็อาจจะแพ้ให้กับสิ่งที่ดูเหมือนไม่มีตัวตนอย่างลมและไฟได้ในพริบตาเดียวในคลิปนี้ผมก็มีเหตุการณ์ระทึกขวัญที่เพิ่งจะเกิดขึ้นสดๆร้อนๆในช่วงบ่ายของวันที่ 26 พฤศจิกายนปี 2025 ที่ผ่านมานี่เองครับเหตุการณ์นี้ก็ไม่ได้เป็นแค่ข่าวไฟไหม้ธรรมดาธรรมดานะครับแต่มันคือโศกนาฏกรรมที่เปลี่ยนแปลงย่านไท่โปของฮ่องกงให้กลายเป็นเหมือนทะเลเพลิงและคำถามตัวโตๆให้กับพวกเราทุกคนเกี่ยวกับความปลอดภัยที่เรานั้นอาจจะมองข้ามไปครับณโครงการที่พักอาศัยแห่งหนึ่งที่มีตึกสูงระงานอยู่ทั้งหมด8ตึกดูมั่นคงแข็งแรงดีใช่ไหมครับแต่ใครจะเชื่อหรอครับว่าภายในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงอาคารเหล่านั้นน่ะมันกลับถูกไฟกลืนไปถึง7ตึกสถานการณ์มันก็รุนแรงแล้วก็ยืดเยื้อข้ามคืนมาจนถึงช่วงเช้าวันที่ 27 พฤศจิกายนปี 2025 โดยที่เปลวเพลิงก็ยังคงเต้นระบำอยู่อย่างน่ากลัวท้องฟ้าเหนือบริเวณนั้นก็ถูกปกคลุมไปด้วยกลุ่มควันหนาทึบจนแทบจะแยกไม่ออกแล้วครับว่าเป็นกลางวันหรือกลางคืนจุดเริ่มต้นของหายนะครั้งนี้ครับมันดูเล็กน้อยจนน่าตกใจข้อมูลนะครับระบุว่าต้นเพลิงเองมันก็เริ่มขึ้นเมื่อนั่งร้านไม้ไผ่แล้วก็ตาข่ายกันฝุ่นไนล่อนที่คลุมตึกอยู่ไนล่อนพลาสติกพวกนี้ครับเมื่อเจอเข้ากับไฟมันก็คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่สามารถลามได้ไวมากและตัวแปรสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้บานปลายไปเลยก็คือลมครับกระแสลมที่พัดแรงในวันนั้นมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกับคนส่งสารมรณะหอบเอาเปลวไฟกระโดดข้ามไปยังตึกข้างเคียงภายในเวลาแค่ 40 นาทีเท่านั้นเองครับไฟก็เริ่มเพิ่มระดับความรุนแรงจากระดับ 3 พุ่งทะยานไปแตะระดับสูงสุดก็คือระดับ 5 ในช่วงเย็นวันนั้นเองภาพที่ปรากฏในคลิปวิดีโอที่แชร์กันว่อนเน็ตในตอนนั้นนะครับมันก็ชวนให้ขนหัวลุกจริงๆเลยครับอาคารทั้ง7หลังนั้นดูราวกับคบเพลิงยักษ์ที่มีเปลวไฟพุ่งสูงเสียดฟ้าขึ้นไปสูงกว่า 100 เมตรความร้อนแรงของมันนั้นแผดเผาทุกอย่างที่ขวางหน้าและสิ่งที่น่าสลดใจที่สุดก็คือความสูญเสียครับข้อมูลจากวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับก็ได้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตยืนยันแล้วอย่างน้อย 44 รายซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวีรบุรุษเจ้าหน้าที่ดับเพลิงวัย 37 ปีที่สละชีพในหน้าที่นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีกกว่า 60 คนที่ถูกหามส่งโรงพยาบาลแต่ตัวเลขที่ทำให้ผมรู้สึกหน่วงๆในใจที่สุดก็คือยังมีผู้สูญหายที่ยังติดต่อไม่ได้อีกถึง 279 ชีวิตตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่สถิติทางคณิตศาสตร์นะครับแต่มันคือชีวิตของพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงที่กำลังรอคอยปาฏิหาริย์ท่ามกลางความโกลาหลและความโศกเศร้านี้ก็ได้เริ่มมีกลิ่นของความไม่ชอบมาพากลบางอย่างโชยออกมาพร้อมกับควันไฟครับเมื่อเจ้าหน้าที่กำลังเร่งสอบสวนชาย3คนที่เชื่อว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับต้นเพลิงในครั้งนี้คำถามก็คือพวกเขาเป็นใครและทำไมตาข่ายกันฝุ่นธรรมดาธรรมดามันถึงได้กลายเป็นชนวนเหตุที่เผาผลาญเมืองได้ขนาดนี้นี่อาจจะเป็นเพียงแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งของเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นไปได้ครับและเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วที่ย่านไทโป คืนนั้นมันกลับกลายเป็นหนังคนละม้วนเลย ท้องฟ้าในยามราตรีนั้นถูกย้อมไปด้วย สีส้มแดงฉานไปกว่าครึ่งฟ้า สว่างจ้าจนมองเห็นได้ไกลจากระยะไกลหลายสิบกิโลเมตร ภาพที่เห็นนั้นมันก็ชวนให้สะท้อนใจอย่างยิ่งครับ มันมีเศษซากปรักหักพังที่เคยเป็นส่วนประกอบของที่พักอาศัย ร่วงหล่นลงมาจากตึกสูงอย่างไม่ขาดสาย พร้อมกับเสียงระเบิดที่ดังกึ่งก้องเป็นระยะระยะ และถ้าหากเราครับมองลงมายังผืนดิน บรรยากาศตรงนั้นก็เต็มไปด้วยความโกลาหลที่บีบหัวใจครับ แสงไฟวูบวาบจากรถดับเพลิง รถพยาบาล และรถตำรวจก็ต่างสะท้อนสลับกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของผู้คน เสียงไซเรนที่แหลมสูง ผสมปะปนเปไปกับเสียงร้องไห้ และเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือ มันคือเสียงของความสิ้นหวังที่ไม่มีใครอยากได้ยิน ญาติพี่น้องของผู้ที่ยังคงติดอยู่ข้างในนั้นต่างพากันวิ่งวุ่นตามหาคนที่ตนรัก ด้วยหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ มีภาพที่น่าสะเทือนใจ อยู่ภาพหนึ่งครับท่านผู้ชม เมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาว่าครอบครัวของเธอน่ะติดอยู่ข้างในหมดเลย แล้วโทรไปก็ยังไม่ติดอีกด้วย มีคุณป้าท่านหนึ่งครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยก็ได้ระบายความอัดอั้นตันใจออกมาด้วยความโกรธปนน้ำตา เธอตั้งข้อสังเกตที่น่าคิดมากๆเลยนะครับว่าทำไมครับเจ้าหน้าที่น่ะถึงใช้สายยางแค่เส้นเดียว เธอยืนดูเหตุการณ์ตั้งแต่บ่าย3 โมงจนถึง5 โมงเย็นเห็นเพียงแค่สายยางเส้นเล็กๆ เส้นเดียว ที่พยายามจะสู้กับกองเพลิงขนาดมหึมาคำถามของป้าแกก็เรียบง่ายแต่เจ็บปวดครับว่า
ทำไมไม่ไปหาคนมาเพิ่มอ่ะทำไมถึงช่วยได้น้อยขนาดนี้
สิ่งที่น่าเห็นใจที่สุดนะครับก็คือคุณป้าท่านนี้เนี่ยท่านหนีตายออกมาตัวเปล่าครับ ไม่ทันได้คว้าอะไรติดไม้ติดมือมาเลย ทั้งเครื่องประดับเอกสารสำคัญหรือว่าทรัพย์สินที่เก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิต ของภายนอกกายที่สะสมหลายสิบปีมลายหายไปในพริบตา เหลือไว้เพียงแค่ชีวิตและลมหายใจ บรรดาชาวบ้านในละแวกนั้นครับที่มารวมตัวกันก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราว แล้วก็ตั้งข้อสังเกตที่มันน่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ พวกเขาบอกกันว่าไฟน่ะมันไม่ได้เริ่มต้นที่ตึกนี้หรอกนะ แต่มันเริ่มต้นมาจากตึกริมทะเล แล้วก็ลมเจ้ากรรมนี่แหละครับ ที่มันได้พัดพาเอาเปลวไฟข้ามมาติดตึกอื่นๆ ประเด็นที่ชาวบ้านสงสัยกันมากๆเลยก็คือ ในเมื่อเห็นทิศทางลมแล้วอ่ะทำไมเจ้าหน้าที่ถึงไม่ฉีดน้ำเลี้ยง หรือกันท่าไว้ที่ตึกข้างเคียงตั้งแต่เนิ่นๆการป้องกันย่อมดีกว่าการแก้ไขใช่ไหมครับ นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขามองว่าถ้ามีการวางแผนสกัดกั้นที่ดีกว่านี้เนี่ยความเสียหายวงกว้างขนาดนี้มันอาจจะไม่เกิดขึ้น แถมยังมีเสียงบ่นหนาหูในเรื่องของรถดับเพลิง ที่มาช้าและอุปกรณ์ที่ไม่เพียงพอ จนทำให้เปลวไฟลุกลามเกินจะควบคุม ทั้งหมดนี้คือเสียงสะท้อนจากหน้างานที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความสูญเสียครับ จากความโกลาหลหน้างานที่เราเห็นกันเมื่อสักครู่นี้ ก็นำไปสู่คำถามที่น่าสนใจว่าทำไมครับไฟครั้งนี้น่ะมันถึงดุเดือดและควบคุมยากเย็นแสนเข็ญนัก บรรดาผู้เชี่ยวชาญเขาก็ได้ถอดรหัสออกมาแล้วครับว่ามันน่ะไม่ได้เกิดจากความบังเอิญหรอกนะ แต่เป็นเรื่องของฟิสิกส์ล้วนๆหรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์ปล่องควันครับท่านผู้ชมลองจินตนาการตามผมนะครับ ตึกสูงๆที่ถูกห่อหุ้มไปด้วยนั่งร้าน มันก็เปรียบเสมือนกับปล่องไฟขนาดใหญ่ พอมีไฟติดที่ด้านล่าง ความร้อนจะร้ อยสูงขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ผ่านช่องว่างของนั่งร้าน ดูดเอาอากาศด้านล่างเข้าไปเสริม เหมือนเราครับเป่าลมเข้าเตาถ่าน ยิ่งลมข้างนอกมันกรรโชกแรงด้วยแล้วก็ มันก็ยิ่งโหมกระพือให้ไฟไต่ขึ้นไปตามแนวดิ่ง ไปสู่ยอดตึกได้ในพริบตาทำให้ในการฉีดน้ำจากพื้นดินแทบจะไร้ผลเลยครับ และเมื่อเราย้อนดูประวัติของเวทีแห่งโศกนาฏกรรมนี้ครับ เราก็จะได้เห็นว่ามันมีบริบทที่น่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกครับ ที่นี่ไม่ใช่ตึกใหม่หรูหรานะครับ แต่เป็นโครงการเคหสถานที่สร้างมาตั้งแต่ปี 1983 หรือราวๆปีพุทธศักราช 2526 อายุอานามก็ปาเข้าไป 41-42 ปีแล้วครับ สร้างขึ้นก็เพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย ให้มีที่ซุกหัวนอน มีทั้งหมด 8 ตึก และแต่ละตึกเนี่ยมันก็สูงถึง 31 ชั้น รวมๆแล้วก็มีห้องพักเกือบ 2,000 ยูนิตเลยทีเดียวครับ แต่จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันบีบหัวใจที่สุดเลยก็คือ ผู้อยู่อาศัยครับ จากข้อมูลนะครับระบุว่าที่นี่มีคนอยู่อาศัยกว่า 4,600 ชีวิต และกว่า1ใน 3 เป็นผู้สูงอายุวัย 65 ปีขึ้นไป ลองนึกถึงภาพคุณปู่คุณย่าที่ต้องวิ่งหนีไฟลงบันไดหนีไฟจากตึกสูง 30 ชั้นดูสิครับ แค่เดินธรรมดาธรรมดาน่ะก็ปวดหัวเข่าจะแย่อยู่แล้ว เนี่ยมันคือปัจจัยสำคัญเลยครับที่ทำให้การอพยพและการกู้ภัยน่ะกลายเป็นภารกิจที่ยากลำบากอย่างที่สุด ความย้อนแย้งที่น่าเศร้าเลยก็คือก่อนเกิดเหตุนะครับ โครงการนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุง เพื่อให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ตึกทั้ง 8 หลังนะครับ จึงถูกห่อหุ้มไปด้วยนั่งร้านไม้ไผ่และตะข่ายกันฝุ่นไนลอน ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของการก่อสร้างของฮ่องกงเขานั่นแหละครับ แต่ทว่าในวินาทีวิกฤตครับสิ่งเหล่านี้น่ะมันก็กลับกลายร่าง จากอุปกรณ์ป้องกันกลายเป็นเชื้อเพลิงมรณะครับ ไม้ไผ่แห้งๆกับพลาสติกไนลอน เมื่อเจอเข้ากับประกายไฟ มันคือฟืนชั้นดีที่ลามติดกันไปทั่ว และต้นตอของหายนะครั้งใหญ่นี้ครับ มันก็อาจจะมาจากสิ่งที่เล็กกระจิริดอย่างไม่น่าเชื่อ มีชาวบ้านนะครับเคยร้องเรียนกันอย่างหนาหูเลยครับในเรื่องของความมักง่ายของคนงาน ที่ชอบสูบบุหรี่บนนั่งร้านแล้วก็ดีดก้นบุหรี่ทิ้งลงมา ซึ่งนี่แหละครับที่มันอาจจะเป็นการเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว เพียงแค่ประกายไฟเล็กๆ จากความประมาทตกลงไปในกองไม้ไผ่และตะข่ายไนลอน ก็เพียงพอแล้วครับ ที่จะเปลี่ยนที่พักอาศัยให้กลายเป็นทะเลเพลิงได้ ข้อสันนิษฐานในเรื่องของก้นบุหรี่ที่เราคุยกันไปนะครับ มันก็เริ่มมีน้ำหนักขึ้นมาเมื่อชาวเน็ตเขามีการแชร์คลิปวิดีโอที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ เป็นภาพของคนงานที่กำลังสูบบุหรี่อยู่อย่างสบายใจ ใกล้กับนั่งร้าน ซึ่งก็เปรียบเสมือนกับเชื้อเพลิงเหล่านั้นนะครับ แม้เราจะยังไม่ฟันธงนะครับ หรือยังฟันธงไม่ได้ว่ามันเป็นต้นเหตุโดยตรง 100%หรือไม่ แต่ชาวเน็ตจำนวนมากเองก็ต่างตั้งข้อสังเกตตรงกันเลยครับว่าหายนะครั้งนี้น่ะมันอาจจะเริ่มมาจากจุดเล็กๆแค่ก้นบุหรี่ที่ยังดับไม่สนิท มันถูกดีดลงมาตกกระเด็นใส่เศษขยะ หรือวัสดุแห้งๆตรงสวนหย่อมด้านล่าง แล้วไฟน่ะมันก็ไต่ระดับขึ้นไปตามนั่งร้านไม้ไผ่และตาข่ายไนลอน ราวกับว่ามันเป็นงูเลื้อยเลยครับ อาศัยลมเป็นตัวช่วยพัดพาความร้อนขึ้นสู่ที่สูง และสิ่งที่ฟังแล้วใจหายยิ่งกว่านั้นก็คือ เรื่องของจังหวะเวลาครับ ข้อมูลนะครับระบุว่าเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน โครงการนี้เองก็กำลังอยู่ในช่วงโค้งสุดท้าย ของการปรับปรุงพอดีนะครับ งานทาสีงานปูกระเบื้องใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งนี่นะครับคือกับดักมรณะเพราะว่าในระหว่างการซ่อมแซมหน้าต่างห้องพักแทบทุกบานเลยนะครับ มันจะถูกซีลปิดตายไว้ด้วยโฟมเพื่อกันฝุ่นละออง แล้วท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับ โฟมพวกนั้นน่ะที่ตั้งใจเอามาป้องกันความสกปรกอ่ะกลับกลายเป็นอุปกรณ์ชิ้นโตที่ขัดขวางไม่ชาวบ้านน่ะหนีออกมาได้ทันท่วงที เมื่อภัยพิบัติมาถึงครับ บวกกับอากาศที่แห้ง แล้วก็ลมกรรโชกแรงของฮ่องกงทุกปัจจัยนะครับ มันก็เหมือนกับว่ามารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายเลยครับ เพื่อส่งเสริมให้ไฟน่ะมันสามารถทำงานได้ง่ายขึ้น ภาพจากคลิปวิดีโอในช่วงต้นเหตุการณ์มันก็ฟ้องเลยนะครับว่ามนุษย์เราอะเล็กจ้อยล่อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับไฟ เพียงแค่ 1 นาทีเท่านั้นครับ 60 วินาทีที่เปลวไฟใช้เวลาไต่จากด้านล่างพุ่งทะยานขึ้นไปครอบครองพื้นที่ที่นั่งร้านจนท่วมพร้อมกับกลุ่มควันดำทะมึนที่ปกคลุมไปทั่ว เศษวัสดุที่ติดไฟนั้นก็ร่วงกราวลงมาราวกับฝนดาวตก เสียงในคลิปที่บันทึกได้นั้นก็เต็มไปด้วยความตื่นตระหนก และคำถามที่ไร้คำตอบ ในขณะที่ระบบรักษาความปลอดภัยที่ควรจะทำงานกลับเงียบกริบปล่อยให้ไฟลามไปจนถึงยอดตึกภายในเวลาเพียงแค่ชั่วอึดใจเดียว ย้อนกลับไปครับตอนบ่าย 2:45 นาทีเสียงโทรศัพท์ที่ศูนย์รับแจ้งเหตุของตำรวจฮ่องกงก็ดังระงมไม่ขาดสาย ปลายสายนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บางคนนั้นก็เริ่มหายใจไม่ออกแล้ว บางคนนั้นติดอยู่ข้างในหาทางออกไม่ได้ และที่บีบหัวใจที่สุดเลยก็คือ เสียงของญาติพี่น้องที่โทรมาขอความช่วยเหลือ เพราะว่าติดต่อคนในครอบครัวไม่ได้ ความเงียบหายจากปลายสายของคนที่เรารัก มันช่างน่ากลัวกว่าเสียงไซเรนอีกนะครับ เพียงไม่กี่นาทีต่อมา เวลาบ่าย 2:51 นาทีหน่วยดับเพลิงก็เข้ามารับช่วงต่อภารกิจกู้ชีพนี้ แต่ดูเหมือนธรรมชาติจะยังไม่ปราณีครับ พอเข็มนาฬิกาชี้ไปที่เวลาบ่าย 3:02 นาทีหรือ 15:02 นาทีระดับความรุนแรงของไฟนั้นถูกยกระดับขึ้นไปเป็นระดับ 3 เจ้าหน้าที่เองก็พยายามต่อสู้ด้วยการลากสายฉีดน้ำ2สายเข้าสกัดกั้นพร้อมกับส่งทีมระบายควันเข้าไป แต่ว่าไฟมันไวกว่าครับท่านผู้ชม มันไม่ได้ไหม้แค่ข้างนอกแล้ว แต่มันเริ่มแทรกซึมเข้าไปในตัวอาคารพ่นพิษหนาทึบเล็ดลอดผ่านหน้าต่างที่ถูกซีลเอาไว้ เข้าไปสร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้อยู่อาศัยที่ติดอยู่ภายใน และแล้วสถานการณ์นั้นมันก็ดิ่งลงสู่จุดวิกฤตครับ เพียงแค่ 32 นาทีต่อมาคือเวลา 15:34 นาทีไฟได้ยกระดับความดุเดือดขึ้นสู่ระดับที่ 4 และกระโดดข้ามไปยังตึกข้างเคียง มีเสียงระเบิดที่ดังขึ้นเป็นระยะระยะพยานในที่เกิดเหตุบอกเลยครับว่ามันน่าจะเป็นเสียงของกระป๋องสีหรือถังแก๊สที่คนทำงานน่ะเขาทิ้งเอาไว้บนนั่งร้าน มันเหมือนกับระเบิดเวลาที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางกลองเพลิง ภาพที่มันน่าสลดใจเลยก็คือ ชาวบ้านที่ติดอยู่บนตึกสูงต่างพากันออกมาที่ระเบียงโบกไม้โบกมือตะโกนขอความช่วยเหลือกันสุดเสียง ความไม่แน่นอนคือสัจธรรมจริงๆครับท่านผู้ชม เมื่อเวลา 4 โมงเย็นครับ มันก็ได้มีการเปิดหอประชุม ชุมชนย่านไทโป ขึ้นเป็นจุดหลบภัยชั่วคราว แต่ใครจะไปคิดนะครับว่า แม้แต่ที่หลบภัยก็ยังไม่ปลอดภัยพอถึงเวลา6โมงครึ่งไฟเจ้ากรรมนั้นก็ลามมาคุกคามจนต้องสั่งอพยพผู้คนออกจากหอประชุมนั้นย้ายไปที่โรงเรียนมัธยมใกล้เคียงแทนครับเป็นการหนีร้อนไปพึ่งเย็นที่ทุลักทุเลเหลือเกินในสมรภูมิที่ไม่มีอาวุธสงครามในครั้งนี้ครับพวกเราก็จะได้เห็นการสูญเสียของวีรบุรุษไปครับท่ามกลางปฏิบัติการที่เสี่ยงตายมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอาวุโสบาดเจ็บที่ขาอีกนายนั้นล้มพับด้วยอาการ heat stroke จากความร้อนระอุและที่น่าเศร้าที่สุดเลยก็คือการจากไปของโอไฮโอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงวัยหนุ่ม 37 ปีผู้ซึ่งประจำการอยู่ที่สถานีทาซินมานานถึง 9 ปีเขาคือคนที่วิ่งเข้าหาไฟในขณะที่คนอื่นวิ่งหนีและเขาก็ได้ทำหน้าที่ผู้พิทักษ์จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตและเมื่อเข็มนาฬิกาเดินทางมาถึงเวลา 18:22 น.เหตุการณ์ที่ย่านไทโปก็พุ่งทะยานสู่จุดเดือดสูงสุดแล้วครับไฟได้ทวีความรุนแรงขึ้นแต่ระดับที่ 5 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของการเตือนภัยในฮ่องกงและตัวเลขนี้มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับถ้าเราครับย้อนกลับไปในช่วงปี 1997 หรือปีที่ฮ่องกงนั้นถูกส่งมอบคืนสู่จีนเลยทีเดียวนับตั้งแต่นั้นมาครับก็มีเพียงแค่เหตุการณ์ไฟไหม้ที่ย่านโตโกวันในปี 2008 เท่านั้นครับที่รุนแรงระดับนี้นี่จึงถือเป็นครั้งที่ 2 ในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของฮ่องกงอาคาร7หลังนั้นถูกเปลวเพลิงครอบงำและจู่ๆตึกที่ 8 ก็เกิดการลุกไหม้ขึ้นอย่างฉับพลันราวกับมีใครไปจุดชนวนเรื่องราวโศกนาฏกรรมครั้งนี้ครับเมื่อเราถอยออกมามองภาพกว้างๆในฐานะผู้สังเกตการเราก็จะพบนะครับว่ามีนักวิเคราะห์หลายคนเลยครับเขาก็ชี้ตรงกันเลยครับว่านี่น่ะมันไม่ใช่เหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติที่สุดวิสัยนะแต่มันเป็นผลพวงของความผิดพลาดของมนุษย์หรือว่า human error ที่เรียงร้อยต่อกันเป็นลูกโซ่ถึง6เปราะเปรียบเสมือนกับโดมิโนแห่งความประมาทที่ล้มทับกันจนเกิดหายนะครับเปราะแรกสุดเลยนะครับมันเริ่มต้นมาจากเรื่องเล็กๆอย่างปลายบุหรี่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่ามีการประเมินเบื้องต้นนะครับว่าสาเหตุเพลิงไหม้น่ะมันมาจากคนงานที่แอบสูบบุหรี่บนที่สูงแล้วก็ทิ้งก้นบุหรี่ลงมาอย่างมักง่ายซึ่งในโลกออนไลน์ก็ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้กันอย่างกว้างขวางเลยครับในด้านของชาวบ้านเองก็ร้องเรียนเรื่องนี้มาเป็นปีๆแล้วครับแต่ก็เหมือนกับว่าเสียงร้องเรียนของพวกเขามันจะส่งไปไม่ถึงผู้ที่มีอำนาจเพราะแม้จะเคยแจ้งกรมแรงงานไปแล้วก็ตามแต่คำตอบที่ได้รับก็คือพวกเขารับทราบแล้วครับแล้วก็บอกว่ามีการติดตามความปลอดภัยอยู่ซึ่งความเป็นจริงที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นแล้วนะครับว่าคำว่าติดตามกับคำว่าใส่ใจเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละเรื่องกันเลยทีเดียวเปราะที่2นั้นก็คือเรื่องของเงินกับชีวิตครับชาวบ้านเองก็ได้ตั้งคำถามตัวโตเลยนะครับว่าทำไมงานซ่อมแซมใหญ่ขนาดนี้เนี่ยผู้รับเหมาถึงไม่ใช้ตาข่ายกันฝุ่นแบบกันไฟได้คำตอบทางเศรษฐศาสตร์นั้นมันน่าเจ็บปวดครับท่านผู้ชมผู้เชี่ยวชาญนะครับกระซิบว่าตาข่ายกันไฟราคาผืนละประมาณ90ดอลลาร์ฮ่องกงครับหรือราว400 บาทแถมยังโดนแดดแล้วกรอบด้วยใช้ได้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งส่วนตาข่ายธรรมดาธรรมดาที่มันติดไฟง่ายนะราคาแค่50ดอลลาร์ฮ่องกงหรือราว 220 บาทเท่านั้น และยังสามารถใช้ซ้ำได้ด้วย ส่วนต่างของราคาเพียงแค่ไม่กี่ร้อยบาทต่อผืนแลกกับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับโศกนาฏกรรมนะครับท่านผู้ชมลองชั่งน้ำหนักดูสิครับว่าอันไหนมันคุ้มกว่ากันเปราะที่ 3 ครับคือนั่งร้านไม้ไผ่ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของฮ่องกงครับที่กลายเป็นเหมือนกับเชื้อเพลิงชั้นดีน่าแปลกใจไหมครับที่แม้แต่ในจีนแผ่นดินใหญ่ยังสั่งห้ามใช้ไม้ไผ่ทำนั่งร้านตึกสูงๆแล้วนะครับแต่ในฮ่องกงเองก็ยังคงใช้กันอยู่ซึ่งชาวเน็ตก็ได้ตั้งข้อสังเกตกันนะครับว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของกลุ่มทุนผลประโยชน์หรือว่าสมาคมก่อสร้างที่แบบว่าผูกขาดแล้วก็พยายามจะปกป้องอุตสาหกรรมตั้งเดิมนี้เอาไว้นั่นนะครับและสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือกฎหมายนั่นเองกรมแรงงานนะครับอ้างว่างานการซ่อมสีซ่อมกระเบื้องแบบนี้น่ะไม่ใช่งานที่จะทำให้เกิดประกายไฟได้ครับก็เลยประเมินว่าไอ้ความเสี่ยงแบบนี้น่ะมันต่ำแล้วก็ไม่ได้บังคับใช้มาตรฐานกันไฟนี่คือการประเมินที่ผิดพลาดอย่างมหันต์เลยครับเปราะที่ 4 ก็คือกับดักครับที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้นหน้าต่างทุกบานถูกปิดซีลไปด้วยโฟมเพื่อกันฝุ่นระหว่างซ่อมแซมกลายเป็นว่าเมื่อเกิดเหตุนะครับมันก็คือการปิดทางหนีทีไล่ของผู้ประสบภัยอย่างสมบูรณ์แบบเปราะที่ 5 เลยก็คือความเงียบครับมันไม่มีเสียงของสัญญาณเตือนภัยใดๆที่ทำงานเลยครับตลอดเหตุการณ์ชาวบ้านต้องใช้สัญชาตญาณแล้วก็การตะโกนบอกกันเอาเองและจุดเปราะที่ 6 ครับก็คือการตอบสนองที่ล่าช้าของเจ้าหน้าที่ในช่วงแรกภาพสายยางฉีดน้ำเพียงแค่เส้นเดียวที่มันสู้กับกองเพลิงขนาดมือมากลายเป็นภาพจำที่สะท้อนถึงความไม่พร้อมอย่างรุนแรงปัจจัยทั้ง6ข้อนี้ครับแค่เกิดขึ้นข้อเดียวมันก็แย่แล้วแต่เนี่ยมันเกิดขึ้นพร้อมกันเหมือนกับนัดกันมามันก็เลยกลายเป็นไฟไหม้ครั้งประวัติศาสตร์ไปเลยครับท่านผู้ชม